สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Kaasuay ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับผม ทุ่งนานะครับผม ที่บ้านใหม่นาแช่ อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับผม อันนี้เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับผม ช่วงนี้ก็กำลังเป็นฤดูเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะครับผม ข้าวเพิ่นก็ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เดือนนี้นะครับผม เดือนกรกฎาคม ปี 2568 นั่นนะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย อันนี้แม่น้ำนี่น้อยๆ นี่ไหลมาจากพู้นเลยพี่น้องพู้นนะ ไหลมาจากเทือกเขาฝั่งพู้นนะครับ เห็นบ่ครับ อ๋อ ไหลมาจากเทือกเขาฝั่งพู้น เป็นแม่น้ำน้อยๆ นี่ น้ำนี่บ่ขาดนะครับผม อุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ชาวนาเพิ่นก็เปล่งน้ำออกจากงานนาเพิ่นนะครับผม จึงให้ไปนำห้วยนำคลองนะครับผมเนี่ย คลองก็สิไหลไปทางพุ้นพี่น้อง ไหลไปทางพุ้นนะครับ บรรยากาศงามงามนะครับผม ช่วงแลงๆ นะครับผม ช่วงตอนเย็น ทางพุ้นก็มีป่าสัก มีป่าหน่อไม้หลากหลายพี่น้อง เห็นบ่ ยอดหน่อไม้ โกโดเกเดขึ้น เห็นบ่ครับ ทางพุ้นก็มีไร่ข้าวปอกข้าวโพดไป อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับ ทางนี้ก็ได้ เพราะว่าป่าไม้ทางจังหวัดลำปางนี่เพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ พายุเริ่มสิออกแล้วครับผม พายุวิภาเข้าช่วงนี้นะครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มสิออกแล้ว ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วนะครับ Kaasuay ได้ออกมาถ่ายทำคลิปนะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับ พุ้นนะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับ เป็นชาวนา โอ้ เป็นไฮ่นาของชาวบ้านนะครับ ต้องขออภัยแน่ เว้าผิดเว้าถูกนะครับผม สุดยอดนะครับ ธรรมชาติจัดให้เฮานะครับ บรรยากาศอันงดงาม น้ำก็จะไหลไปทางนู้นด้วย